กระเป๋าสวยๆของแม่ออนนะคะ ดอกไม้พุ่นนะ งามบ่พี่น้อง สวยเลิศจะแม่นแตนเลยได้ไหน นี่ค่ะ ดอกไม้ แม่ออนก็จะทำเป็น กระเป๋านะคะเพื่อนๆทำเป็นเป๋านะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็น ขาวแล้วก็เขียว ยอดหญ้านะคะเพื่อนๆใบนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆเรามาต่อกันนะคะ ในส่วนของคลิปนี้แม่ออนก็จะพาเพื่อนๆมาขึ้นแผ่นในนะคะ ขึ้นแผ่นใน ลายนี้ก็จะเป็นลายควักบนควักล่างนะคะ หลักเดียวค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ กำลังเร่งทำกระเป๋านะคะเพื่อนๆเพื่อจะให้ กำลังกำลังกำลัง กำลังมันพี่น้อง <laughs> ตัวนี้จะเป็นตัวในแผ่นในนะคะเนี่ยค่ะจะหนานะคะตัวนี้หนานุ่มมากค่ะแม่อ่อนก็จะทำด้านในหนาๆนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อนคำนวณก่อนนะคะเพื่อนๆว่ามัน ต้นทุนค่าแรงเรามันเท่าไหร่ มันรู้สึกว่ามันเราก็ใช้ไหมหลายอ่ะ หลายสี อันนี้สอดขึ้นบนนะคะ ค่ะตัวนี้ก็จะ สอดลงล่างนะคะเพื่อนๆสอดบน สอดล่างนะคะ นี่จะเป็นแผ่นที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราได้ ได้ดอกมาสองแผ่นแล้วนะคะ แผ่นดอกสองแผ่น แผ่นดอกนี้จะอยู่แผ่นละสี่นิ้วนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ทำแบบนี้ไปประมาณที่สิบ สิบสี่แถวน่าจะได้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็จะทำมาถึงตรงนี้ เดี๋ยวแม่ออนพากลับงานก่อน ขึ้นโซ่ไปสามเราพลิกงาน งานเราไปกลับนะคะ ปกติแม่ออนก็จะทำแบบ ชนิดแบบเป็นถุงเลย ถักอ้อมเลยนะคะ แต่ทีนี้ก็พอมา ทำคลิปสอนเพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้ดูตามได้ง่ายๆขึ้นนะคะ แม่ออนก็เลยต้องทำแบบนี้นะคะ มันจะได้ง่ายสำหรับเรา ไหมพรมสามพายนะคะ สั่งเข้ามาได้เลยนะคะเพื่อนๆ สี่ร้อยกรัมนะคะ สี่ร้อยกรัม สองร้อยเก้าสิบแปดบาทนะคะ สี่ร้อยกรัม ยี่สิบ ยี่สิบม้วน ยี่สิบสี แล้วแต่เพื่อนๆจะสั่งนะคะ จะได้ที่ สี่ร้อยกรัม สีไหนก็ได้ ใน ยี่สิบเก้า สีนะคะ ค่าส่ง สิบเก้าบาทนะคะ แม่ออนเอาลายนี้มาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เป็นลายที่แม่ออนถักหมวกนะคะ แต่เราเอามา ทำด้านใน ให้มันนุ่มขึ้นอีกนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แป๊บเดียวมันก็จะเสร็จนะคะ ในหนึ่งแผ่น เข็มถักไหมพรมสามพายใช้เบอร์หนึ่งเบอร์สอง เบอร์สามได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนี่งานจะฟูนะคะ เบอร์สองก็ฟู แน่นนะคะ เบอร์สามนี่จะจะละเอียดเลยนะคะ มันจะไม่อ่าเขาจะได้ดึง ดึงไหมมาได้เต็มนะคะ จะไม่ได้เป็นถั่วงอก นี่ค่ะ ถ้าเราเอาเบอร์สี่เบอร์หกถักแล้วมันจะเป็นถั่วงอกนะคะ เพราะว่า เข็มกับไหมต้องให้มัน balance กันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แม่ออนก็เอามาทักทายวิธีขึ้นในในตรง ลายนี้นะคะ แม่ออนทำขายนะคะ แม่ออนจะถักไว้เยอะๆ ใครสนใจก็ มีราคาส่งด้วยนะคะเพื่อนๆ เอาราคาที่คุยกันได้ไปกันได้นะคะ แม่ออนจะลงนัดนะคะ <laughs> ใครจะสั่งแบบเป็น เป็นแผ่นเลยก็ได้นะคะ งานแผ่นเลยก็ได้ แล้วก็ไปต่อเป็นกระโปรงกางเกงเอาเองก็ได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยๆค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวดูก่อน ขาวขาว ขาวดอกมะลิ นะคะ ขาวดอกมะลิกับ อ่า กับ เขียวยอดหญ้านะคะ ส่วนดอกนี้จะเป็นทานตะวันนะคะ สีทานตะวัน สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ สวยๆจ้า